โอ้ เอ้ยเกือบตกซะแล้วเรา อันนี้ไงตรงนี้เลยไม่ต้องขุดแล้ว ต้องขุดเสียเวลานี่ตรงนี้เลย อุ้ยโอ้มันมาได้ไงวะ มันตามมันได้ไงวะเนี่ย
ก็เดินมา
มันเดินมาแหละแต่มันมาได้ไงเมื่อกี้ผมหนีมันแล้วมันอยู่ข้างล่างเนี่ย
มันก็บินมา
มันบินมาเลยเหรอไปช่วยผมกลัวนะ
บินได้ด้วย
กลัวเลย มันบินมาเลยอ่ะ
บินได้พีเด็กนั่นแหละคุณ
โอ้โหผมก็บินได้นะ
ทำไมเตาเผาต้องใช้ อันนี้แล้ว
เตาเผาอะไร
เตาเผาคาบยาก
เตาเผาคราบยากของคุณ
เตาเผามันต้องใช้กองไฟในการคราฟแล้วอ่ะ
ไม่นะ
ไม่เหรอ
หรือเป็นพมอดไม่แน่ใจเหมือนกัน
เมื่อวันที่ผมถ่ายคลิปผมยังคราฟปกติ
เดี๋ยวผมขอไปดูหน่อย ทำไมมันค้าไม่ได้เหรอ
มันก็ดูสิ
เออมันค้าไม่ได้แล้วทำไมอ่ะมันต้องใช้อะไรอ่ะ
ใช้ไอ้นั่นไงกองไฟ
อ๋อเออจริงด้วยไปช่วยโคตรสมจริงว่ะเออมันสมจริงนะเนี่ย
สมจริงหรือว่าสมยาก
สมยาน้ำเลยไปช่วย
สมยาก
เอาล่ะเนี่ยแล้วก็ขุดมาเสร็จแล้วมันต้องไปช่วยเราหาที่หาเนื้อก่อนก็ได้ไหม หา ของกินน่ะของกินเล่นน่ะ
เจ็บนี่คัก
ซอยจุดไม่ได้ ไม่เจอใส่ดูใส่จู
แสบยังไงแสบยังไง
เอ้ยผมกระโดดตีเลย้
ได้เตาเผาแล ว
โอ้ยซอมบี้ เอ้ยโอ้ยอุตส่าห์กระโดดตีไม่โดนด้วย
คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
ผมสิไม่ใช่ฉันเผา
คุณเผาอะไรอุกา
ดูดิอุกาอุกา
อุกาบ้านคุณดีไปเดี๋ยวนี้
ดูดิมันใส่ชุดอุกากา
บินมาแมวบินมาแมว
ใครบินมา
มันไง
ไหนมัน
คุณค่ะ ข้างล่างข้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 าง
อะไรข้างข้าง
ข้างข้างข้าง ข้างข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ไหนข้างล่างคุณ
ข้างล่างเป็นข้างข้าง
คุณพูดดีๆนะผมไม่รู้
ข้างล่าง
ผมอาจจะเข้าใจภาษาคุณ แต่ผมอาจจะรู้ว่ามันอุกาอุกา โอ้ย ผมไม่รู้ว่าเขาจะหมายถึงตัวอะไรสักตัวนะ
ดังตูลีตูลีตู คุณขยับคุณมาเนี่ยคุณมันคุณมัน
ไหนมันพี่เจ้าไหนมัน
คุณนั่นมันเผา
มันไหนมันเผาอยากกิน อุ้ยฟ้าผ่า
มันเป็นหมูเด้ง คุณมาอยู่นี่ก่อน
อยู่นี่เลย
ก็เอาอะไรอุดก่อน
โอ้ถ้ามันระเบิดบ้านเราเนี่ยเป็นตัวระเบิดคิดเนี่ย เป็นตัวระเบิด creeper
ดูดิไง
มันระเบิดได้เนาะ
เรื่องมัน
มันจะระเบิดบ้านเราปุ้มปุ้มเละเลยอะ
คุณขุดไม้ด้วยน่ะขุดไม้สิ
ไม่เอา ขุดนี่มันก็เป็นรูดิ
เรื่องคุณนะไม่ ยำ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 
ผมคราฟไอ้นี่ได้นะเตาเผาเอาคุณคราฟไปแล้วเนี่ยวะ
ก็ผมขาดแล้วไง
นี่ไม่เชื่อคุณลองดูชุดเกราะดิ
คุณปึกก่อนนะ
ชุดเกราะทมินอะอยากได้ไหม
ที่ไหน
ลองกดในโต๊ะคราฟแล้วเข้าชุดเกราะดูดิไปช่วย
ไม่เห็นมีเลย
คุณชอบทมินไม่ใช่เหรอ
ทำไมเหล็กครับอะไรทำไมเหล็กมันโหลดไปมาก
ปกติใช่ผมจะเผาเหล็กเหมือนกันอะ
เอาสิ ผ่านนี้ไหม
มีอยู่9อันเลยไปช่วยลองดูในชุดเกราะดิมันมีชุดเกราะทมินด้วยตรงดาบอะ
นะ ไหนวะ เปิดวะ มันมีนู้นด้วยตูเพิ่มตูด
เออ มันเป็นชุดเกราะทมินไม่ช่วยคุณชอบใช่ไหมชุดเกราะทมินเนี่ย
งามตูดงามตูด มันเพิ่มงามตูดด้วย
คิดว่ามันอุ้ยอะไรผ่านแล้วไปช่วย
กีบีดีจบจบ
อุ้ย
อะไร
คอร์ตันอยู่ข้างหลังคุณ
มันมายิง
มันตัวใหญ่ไหม
มันจะมายิงตูดผม
มันมีตัวใหญ่กับตัวเล็กด้วยไม่ใช่เมื่อกี้คุณรู้ไหม อุ้ยทำไมเลือดผมเหลือแค่นี้
โดนยิงตูด
เออน่าจะโดนยิงแต่เมื่อกี้มันเดินผ่านหน้าผมไปแล้วมันไม่ยิงผมนะ
ก็คุณโดนยิงตูดจบไป
ไม่รู้ว่า แต่เหล็กผมได้ละ เราจะรอตรงไหนเพื่อเราไม่ออกข้างนอกแล้วมัน
ออกเสร็จคุณยิงแต่ว่าต้องขุดอันนี้ไปด้วยครับเนี่ย
เฮ้ยเราคาบเนื้อเราย่างเนื้อกันก่อนดีไหมอะท่าน
ก็ยากสิผมไม่มีเนื้อไม่มีชีวิตไม่มีอะไรอย่างชีวิตผม
ไป อันนี้แป๊บ
อยู่ในนี้นะ
สกอตตันมันยิงอะไรอย่างนี้
ตรงนี้นะ ก็ยิงใครได้มันก็ไม่เป็นพวกเราสองคน
ไม่มันยิงอะไรก็ไม่รู้อะ
เฮ้ยเฮ้ย ไม่ทันค้ากันเลย
ชนเผ่าอูก้าอูก้า
โอเค โอเค แก
อู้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  เอ๊ะ
แก
ตายแล้วโอ้โหอู้สกอตตันโอ้ยซอมบี้เป็นร้อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะเยอะเยอะโอ้ยเยอะ
ฉันเผาคนแก ฉันเผาคนแก
เป็นร้อยไม่ใช่มีเป็นร้อยเลย มีเป็นร้อยอ่ะ
เดี๋ยวมานะไปคาบดาบเหล็กให้ตึงๆโป๊กโป๊ก
โอ้ย